สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง NKR อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็จะมาฉลอง พันห้าร้อย sub การฉลอง พันห้าร้อย sub ของผมจะแจกทั้งหมด สิบห้า คนแล้วก็คนละ หนึ่งร้อย บาทเนาะใครที่เข้ามาดู live stream แล้วก็ทักผมตั้งแต่คนที่ หนึ่ง ถึงคนที่ สิบห้า ผมก็จะไล่แจกตามนี้เลยนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนกันเสมอมานะแล้วก็ขอบคุณที่คอย support รบกวนติดต่อเข้ามาด้วยนะครับผมอยากให้คนดูที่เข้ามาจริงๆแล้วก็มีคนใหม่ๆด้วยนะไม่รู้ว่าจะได้เห็นคลิปนี้ไหมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเห็นคลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นชื่อของตัวเองนะครับต่อทักเข้ามาได้เลยนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากนะครับ พันห้าร้อย sub เนาะอ่าใครนะที่มีรายชื่อนะครับสิบห้าคนที่เข้ามาดู live stream ผมนะครับแล้วก็ทักผมเข้ามาคุยกับผมนะครับผมก็ไล่ตั้งแต่คนแรกถึงคนที่สิบห้าผมไม่ได้มีอะไรที่จะให้เยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็อยากฉลอง พันห้าร้อย sub ตอนแรกจะเติมนะครับแล้วก็มาเปิดกาชาให้คนดูได้ดูกันแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรดีนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีแพ็คของกาชาเลยมีแต่กล่องม้าแล้วก็ต้องเอาเพชรแดงใช่ปะก็มาเปิดก็ได้แค่สองโลยี่สิบใบแต่อันนี้ครับใครมีรายชื่อดังนี้นะติดต่อเข้ามาใน Discord นะครับแล้วก็ส่งเลขบัญชีมาให้แล้วกันผมก็แจกหนึ่งร้อยบาทมันอาจจะไม่เยอะแต่ก็สิบห้าคนก็ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะอันนี้ก็เป็นการฉลอง หนึ่งพันห้าร้อย sub ของผมแล้วกันถ้าเกิดใครจะสละสิทธิ์บอกได้นะ <laughs> จะได้ให้คนถัดๆไปแต่ว่าไม่อยากให้สละสิทธิ์และกันอยากให้นะครับแล้วก็ทำตามกติกาแต่ว่าผมไม่ได้บอกก่อนอะไรล่วงหน้านะครับอยากเซอร์ไพรส์ไม่ทักมาในแฟนเพจเฟซก็ทักมาใน Discord นะครับเดี๋ยวส่งเลขบัญชีอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะโอนให้เนาะคนละร้อยนะครับตามนี้นะสำหรับอ่าคลิป พันห้าร้อย sub นะครับที่จะมาฉลองกับคนที่ดู live stream อะไรอย่างนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะมากเลยนะครับที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วก็ผมมีงานต่างๆนะครับหรือว่ามีรายได้เสริมเข้ามาก็เพราะคนดูเลยครับที่ช่วย support หรือสนับสนุนกันเสมอมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้มีคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ถ้าเกิดแบบยอด sub เยอะขึ้นเรื่อยๆผมก็น่าจะแจกตามยอด sub หรืออะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนนะครับว่าจะให้อะไรกับคนดูอีกในรอบต่อๆไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะคนดูสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือว่าเข้ามาคุยกัน live stream ได้นะครับ